สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำพื้นขัดมันนะครับ หรือว่าพื้นลอฟนั่นเองนะครับ เทียนอยู่นี้ก็คือพื้นที่ผมได้ทำเสร็จไปวันก่อนนะครับ วันนี้นะครับก็ได้เทพื้นต่อจากพื้นเดิมนะครับนี่ตรงนี้ครับ ต่อมาไปถึงโน่นนะครับ ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นพื้นขัดมันหมดนะครับ นี่ครับ นี่คือทำไว้แล้วนะครับ ก็จะทำต่อไปเลยนะครับ ไปถึงโน่นนะครับ ผมทำคนเดียว ทำเองได้ง่ายๆนะครับ ที่เห็นอยู่นี้คือผมทำคนเดียวหมดทุกอย่างนะครับ พื้นขัดมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการทำพื้นขัดมันแบบนี้ให้ดูนะครับ ว่าทำยังไงครับ แต่สิ่งที่เราต้องมีนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้มา นานแล้วครับ มันก็เลยสภาพ แต่มันก็ใช้ได้นะครับ อย่างที่สองครับ ก็คือปูนดิบนะครับ ก็ปูนเศษเหลือที่เราเหลือนะครับ ก็จะเอามาทำเป็นพื้นขัดมันแบบนี้ให้หมดครับนี่ครับ ข้อดีของพื้นขัดมันแบบนี้นะครับ มันทำความสะอาดง่ายนะครับ แล้วมาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ อันดับแรกก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราเทพื้นนะครับ ไปสักพักหนึ่งครับ นี่ครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เราปั่นเราแต่งหาระดับเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอานำปูนนี้ครับ ปูนดิบเนี่ยมาโรยใส่พื้นที่ที่เราจะทำนะครับ ผมก็ทำแบบบ้านๆเลยครับ ผมจะใช้ถุงมือนี่นะครับ ผมจะไม่จับปูน โดยตรงนะครับ ผม กลัวโดนมันกัดนะครับ นี่ครับ ผมจะใช้ถุงมือแบบนี้นะครับ แล้วก็ปูนออกมาจากกระสอบ แบบนี้นะครับ นี่ครับ เราก็โรยไปเลยนะครับ โรยไปตรงพื้นใหม่ที่เราได้เทพื้นไปนะครับ โรยไป ให้มันพื้นมัน ดูด นี่ครับ นี่ตรงข้อต่อมันนะครับ นี่ ต่อพื้นเดิมที่เราขัดไว้วันก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับ น่าจะทำเป็นแน่นอนนะครับ นี่ครับโรยไปเลยครับ เดี๋ยวปูนมันจะดูด ไปเองนะครับ นี่ครับ โรยไปจนทั่วเลยนะครับ โรยไปนะครับ เราทำคนเดียวนะครับทำทีละน้อยละน้อยนะครับ เราทำไปทีละ นิดทีละหน่อยครับ เดี๋ยวมันก็เสร็จหมดครับ ผมจะพยายามไม่ตัดนะครับ คลิปนี้ ก่อนโรยนะครับ เราก็ควรใส่หน้ากากใส่อะไรป้องกัน ฝุ่นปูนด้วยนะครับ ผมป้องกันตลอดนะครับ นี่ครับตรงไหนมันชื้นๆเราโรยไปเลยครับ ไม่ต้องไปเสียดายปูนนะครับ เห็นไหมครับมันจะค่อยๆเปลี่ยนสีไป ปูนมันจะดูดเอาน้ำ นะครับ มาเรื่อยๆนะครับ โรยเสร็จก็มันจะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วเรามาดูวิธีการปาดกันเลยนะครับ หลังจากที่เราโรยไปสักพักหนึ่งนะครับ แล้วก็มาเตรียม ตัวนี้นะครับเกียงตัวนี้นะครับ ขัดมันนะครับ กับน้ำแปรงด้วยนะครับ เรามาดูวิธีการขัดเลยนะครับตรงนี้ก่อนนะครับเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ ขัดไปเลยครับ ที่มันเชื่อมต่อแล้วก็ ขัดไปครับ เห็นไหมครับ ขัดไปประมาณนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ เราทำไปแบบนี้ จนหมดนะครับ เดี๋ยวมาดูตอนผมขัดเสร็จจนหมดนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขัดไปประมาณนี้ก่อนนะครับนี่ครับ มันจะเรียบไป นี่ครับขัดไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าตัวไหนมัน เป็นเหมือนขี้ทรายขึ้นมาเนี่ย แล้วก็เอาปูนมาโรยต่อก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็ขัดต่อไปเรื่อยนะครับจนหมดพื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้ามัน ไม่ไปครับแล้วก็น้ำ ใส่สักนิดนึงนะครับ นะครับแล้วก็ ขัดไปอย่างนี้ก่อนนะครับ นะครับ มันจะปาดง่ายนะครับ ตัวนี้ไม่ไปแล้วก็เอาน้ำใส่แบบนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือรอบแรกนะครับ นะครับปาดแบบนี้ก่อนเลยก็ได้นะครับ มันเชื่อมกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำประมาณนี้ไปจนทั่วนะครับ นี่ครับผมจะ พยายามปาดไปแนวเดียวนะครับ พยายามปาดไปแนวเดียวแบบนี้นะครับ คร่าวๆแบบนี้ก่อนนะครับ นี่ครับ ปาดไป ให้มันหมดก่อนครับ ปาดให้ได้แบบนี้จนทั่วนะครับ นี่ครับรอบแรกก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ นะครับ เอามาโรยรอบสองได้ครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็โรยรอบที่สอง แล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ปาด จนมันเรียบหมดนะครับ นี่มันจะเริ่มมันแล้วครับ นี่ครับขัดสองรอบก็จะได้ประมาณนี้นะครับ จะได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาโรยอีกรอบ ทำแบบเดิมนี่อยู่ประมาณ3รอบนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันหมาดๆแล้วก็มาปั่นต่อนะครับ นี่ครับผมก็ใช้ปูนโรยเหมือนเดิมครับ โรยไป ตรงไหนมัน หมาดๆเปียกๆแล้วก็โรยไปเลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอโรยเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้ครับ แล้วก็มาปาดกันต่อเลยครับเหมือนเดิมครับ นี่ครับ เห็นไหมครับมันจะเริ่ม เรียบเนียนขึ้นครับ ค่อยๆทำไปนะครับ ถ้าใครจะทำนะครับ ทำประมาณนี้ครับ จนทั่วอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามันปาดยากแล้วก็ สลัดน้ำใส่สักนิดนึงก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ นี่ปั่นไปเรื่อยครับทำจนทั่วเลยนะครับ นี่ครับเริ่มมันแล้วตรงนี้ นะครับ ปูนโรย ไปเลยนะครับ น้ำหยด แล้วก็ทำการปาดต่อเลยครับ ขัดต่อจนทั่วเลยนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นก็รอให้มันแห้งสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วเราค่อยมาพรมน้ำขัดอีกทีนะแล้วมันจะขึ้นดำเลยครับทีนี้ เดี๋ยวมาดูกันนะครับนี่นะครับเราก็จะมา ทำการขัดกันอีกครั้งนะครับ คราวนี้เราจะ ตีน้ำใส่ด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ตีน้ำใส่ เนี่ยครับมันจะขึ้นเงา แบบนี้นะครับนี่ครับมันจะเรียบเลยนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับประมาณ 3-4 รอบนะครับ นี่ครับ อย่าไปตีเยอะนะครับตีพอให้เกียง เหล็กเรามันปาดไปได้นะครับ จะมีสีสันของลายลอฟขึ้นมาแล้วครับ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ทำจนทั่วเลยนะครับ นี่ครับ แล้วเรามาดูตอนทำเสร็จกันนะครับ นี่ครับพอทำเสร็จมันก็จะเป็น ประมาณนี้นะครับ สำหรับทำพื้นขัดมันนะครับ แล้วก็ ตีน้ำไป แบบนี้เอานะครับนี่ครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ตีน้ำ ไปเรื่อยๆครับ นะครับมันจะขึ้นลาย นี่ครับ พอทำเสร็จก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันแห้งนะครับ ถ้ามันแห้ง แล้วก็ควรที่จะฉีดน้ำ อย่าให้ปูนมันแห้งเร็วนะครับ ตรงนี้ก็ทำเหมือนกันนะครับเทคนิคเดียวกันนะครับ จะเป็นลายแบบนี้นะครับนี่คือสภาพปูนที่มันแห้ง ที่มันแห้งแล้วนะครับเนี่ยจะเป็นแบบนี้ นี่ที่อันนี้คือผนังนะครับ แต่ตัวนี้เป็นพื้นนะครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับทำพื้นขัดมันนะครับ ถ้ามันแห้งมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่มันจะเรียบแบบนี้ครับ คลิปนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ